สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Laksamon ชาแนลนะคะ วันนี้ Laksamon ก็จะมาทำขนมนะคะ เป็นฟักทองสาคูนะคะ ฟักทองสาคู ก่อนอื่นนะคะ เราก็มานึ่งฟักทองก่อนนะคะ นึ่งจนสุกเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังใช้ได้เลยนะคะ เราก็นึ่งพอสมควรแล้วเนาะ เราก็เอาฟักทองมาบดนะคะ เพื่อนๆ บดไปเรื่อยๆค่ะ บดจนเขาละเอียดนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วเราก็คนเข้าด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนจนกว่าเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ พอเขาเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ ตอนนี้ Laksamon ก็ทั้งบดทั้งคนไปด้วยกันเลยนะคะ ให้เขาเป็นเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้งครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ อ้อ แล้วก็อย่าลืมใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลืออยู่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แป้งเราใช้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยกรัมค่ะ น้ำตาลเราใช้อยู่ประมาณแปดสิบกรัมนะคะ แล้วเราก็จะคนเนื้อฟักทองกับแป้งข้าวเหนียวนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เราก็ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แต่ถ้าเรามีน้ำกะทิเราก็ใส่น้ำกะทิก็ได้นะคะ อันนี้ Laksamon ใส่น้ำมะพร้าวลงไปนะคะ แทนน้ำกะทิแล้วแต่สูตรของใครนะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปจนเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วเราก็ค่อยใส่ส่วนที่สองเนาะ ก็คือแป้งที่เหลืออยู่นะคะอันนี้เราก็คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็คนไปด้วยบดไปด้วยค่ะ อันนี้ Laksamon อาจจะทำไม่เหมือนใครนะคะ ก็สูตรใคร สูตรของใครของมันเนาะ เราก็ทำทำตามความชอบนะคะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทำง่ายนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ แล้วก็ใส่แป้งส่วนที่สองลงไปค่ะ แล้วเราก็ คนเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือ อ่า ผสมส่วน เอ่อ ผสมให้เข้ากันเนาะ ผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปด้วยบดไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นขนมแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ทำทาน ทำทานแบบ เป็นอาหารว่างได้เลยนะคะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จะเอาสูตรจากลักษมนไปทำก็ได้นะคะเพื่อนๆ พอเรา ทำเสร็จนะคะ เราก็จะใส่สาคูเนาะ อันนี้ขอเปลี่ยนเป็นตะกร้อแทนนะคะ เพราะว่าช้อนคงไม่ไหวแล้วค่ะ ขอเปลี่ยนนิดนึงนะคะ ใช้ตะกร้อแทนนะคะ ไม่ถนัดค่ะ ไม่ถนัด ต้องเปลี่ยนที่ถนัดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็ ทำให้เขาให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะเพื่อนๆ พอเราทำเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่สาคู แต่สาคูนะคะ อย่าลืมเอาไปล้างน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆ ล้างประมาณสัก สองสาม น้ำนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ กับฟักทองของเรานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลักษมนล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ลักษมนล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ ทั้งคนทั้งเคาะไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอเราใส่สาคูเสร็จนะคะ เราก็ใส่มะพร้าวนะคะ ที่เราขูดไว้แล้วนะคะ ขูดไว้ก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ลักษมนได้ขูดมะพร้าวไว้นะคะ เราก็เอามาใส่รวมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ทำให้ส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ใครที่อยากทำนะคะ ก็เอาสูตรของลักษมน ไปทำก็ได้นะคะ เนื้อฟักทองนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แป้งนะคะ อยู่ประมาณ ร้อยกรัมนะคะ น้ำตาล ห้าสิบกรัมนะคะ เกลือ หนึ่งช้อนชานะคะ เนื้อพับ เนื้อมะพร้าวนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปห่อได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลักษมนก็จะเอา อ่า ฟักทองไปห่อนะคะ ไปห่อด้วยใบตองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปชมลักษมนห่อนะคะ ห่อไม่สวยค่ะ แต่ก็พอใช้ได้นะคะเพื่อนๆ ห่อด้วยใบตองนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปกันค่ะ เอาไปห่อค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ห่อได้มาเยอะมากแล้วนะคะ เยอะพอสมควร วิธีการห่อนะคะ เราก็พับใบตองให้เป็นกรวยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆกดใช้นิ้วโป้งของเรานะคะ ค่อยๆกดลงไปนะคะ แล้วก็พับซ้ายขวานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถ้ายาวไปเราก็ใช้กรรไกรตัดปลายได้นะคะเพื่อนๆ นะ ค่อยๆกดลงไปนะคะ แล้วมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ขนมห่อหมกของเรานะคะ ขนมห่อหมก ฟักทองสาคูนะคะ นี่ค่ะ เราก็พับแล้วก็สอดเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาจะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปเรียงไว้ที่ซึงของเรานะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ลักษมนด้วยนะคะ อันนี้ลักษมลักษมนทำเป็นครั้งแรกค่ะ ทำครั้งแรกนะคะ แล้วก็พับครั้งแรกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอใช้ได้นะคะเพื่อนๆ เราจะพับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าขนมของเราจะหมดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราจะพับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มาดูที่ลักษมน ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะทำไปเรื่อยๆจนเขาเต็ม ที่นึ่งของเรานะคะ อันนี้ก็ทำมาได้พักหนึ่งแล้วนะคะ เพิ่งได้แค่นี้เองค่ะ แต่เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆทำเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งให้สุกนะคะ แล้วเราก็มาดูว่า ข้างในเนื้อแป้งของเขาจะน่ากินแค่ไหนเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนนึ่งนะคะ ตอนนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ นึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะว่า เนื้อข้างในของเขา จะเป็นยังไงเนาะ เราแป้งเขานุ่มดีหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เนื้อข้างในของเขานะคะ เนื้อเด้งดีมาก แป้งเขาจะนุ่มๆ แป้งเขาจะนุ่มๆนะคะ ก็จะมีส่วนผสมอยู่ข้างในนี้ก็คือแป้งข้าวเหนียว แล้วก็ฟักทอง แล้วก็มี อ่า มีมะพร้าวเนาะ แล้วก็มีสาคูนะคะ นี่ค่ะ แป้งนิ่มมาก แล้วก็เด้งมากเลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ลักษมนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ลักษมนด้วยค่ะ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ